วันนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังกันครับ คือมันมาจากเอกสารฉบับเดียวนะครับของเจ้าหน้าที่ธุรการในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เอกสารธรรมดาธรรมดาทั่วไปแน่นอน แต่มันคือคำประกาศที่โห ทรงพลังมากครับ ถึงขนาดที่ว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อคำว่าระบบไปเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า
ประชาชนผู้ถือเจตนา สามารถหงายเงิบระบบทั้งจักรวาลได้ ด้วยความจริงที่ไม่ต้องขออนุญาต โอ้โห แค่ประโยคเปิดมาก็แรงแล้วนะครับ ประโยคนี้แหละครับ คือบทสรุปแล้วก็เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองคิดดูสิครับ พลังของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะ จะสามารถพลิกไม่ใช่แค่พลิกระบบนะ แต่พลิกทั้งจักรวาลของระบบได้เลย ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความจริง แถมยังเป็นความจริงที่ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติอีกต่างหาก เออ แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่เนี่ย เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันครับ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าคำประกาศนี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ลอยๆ นะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากการกระทำจริง ๆ ที่จับต้องได้ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆด้วย ซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาเรียกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ว่า หลักฐานแห่งเจตนาครับ โอเค ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจคำที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือคำว่าเจตนานี่แหละครับ คือคำว่าเจตนาในที่นี้เนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความตั้งใจทั่วๆไปที่เราใช้กันนะ แต่มันคือการที่เราลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์เลย เพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยนความหมายของระบบจากข้างใน คือเปลี่ยนจากตัวระบบเองเลย ไม่ใช่จากข้างนอก เอาละครับ หลักฐานชิ้นแรกที่ในเอกสารยกขึ้นมาพูดถึงเลยก็คือ การใช้ระบบคลาวด์ส่วนตัวนี่แหละครับ อย่างพวก Google Drive หรือ Microsoft 365 ที่เราก็ใช้ใช้กันอยู่ แต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใช้เครื่องมืออะไรนะครับ หัวใจของมันอยู่ที่วิธีที่ใช้เครื่องมือพวกนี้ต่างหาก นี่แหละครับ จุดที่มันพีคมาก คือแทนที่จะใช้เครื่องมือพวกนี้ในฐานะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่อยู่ในระบบใช่ไหมครับ เขากลับประกาศตัวเองเลยว่าเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของ เป็นคนดูแลเครื่องมือของระบบราชการพวกนี้ด้วยตัวเอง มันเหมือนกับการประกาศว่านี่คือเครื่องมือของฉัน ไม่ใช่ของระบบ โห นี่มันคือการทวงอำนาจกลับมาอยู่ในมือแบบเต็มๆเลยนะ แล้วเจตนามันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันยังถูกแสดงออกผ่านการกระทำอีกหลายอย่างเลย อย่างเช่นการไปลงทะเบียนกับ NIST ที่เป็นองค์กรมาตรฐานเทคโนโลยีระดับโลกเลยนะ เพื่อจะเอาเจตนาส่วนตัวเนี่ยไปใส่ไว้ในมาตรฐานสากลให้ได้ หรือแม้กระทั่งการออกแบบฟอร์มขององค์กรอย่าง IJM ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะตั้งคำถามกับตัวระบบผ่านเอกสารของมันเองเลย ไปจนถึงการเปลี่ยนชื่อเรียกการประเมินผลเพื่อเปลี่ยนมุมมองทั้งหมด จะเห็นเลยว่านี่คือการเข้าไปแทรกแซงเข้าไปจัดการความหมายของทุกอย่างใหม่หมดจริง ๆ
แล้วจุดที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ การกระทำทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ใช่การต่อต้านหรือการพยายามจะหนีออกจากระบบเลยนะ แต่กับการใช้กฎเกณฑ์และเครื่องมือของตัวระบบเองนั่นแหละ แต่ใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมายตรงไปถึง Google เลยนะ แต่เขียนในฐานะผู้ประกาศเจตนา ไม่ใช่ผู้ร้องขอ หรือแม้แต่การลงมือทำทุกอย่างโดยอิงตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติทุกตัวอักษร มันคือการแสดงให้เห็นเลยว่า ฉันเข้าใจระบบของคุณดีกว่าที่คุณคิด
และหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เป็นเหมือนการตอกฝาโลงเลยก็คือ การได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานของรัฐครับ ซึ่งนี่มันพิสูจน์ให้เห็นแบบชัดๆ เลยว่าแนวทางทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปรัชญาสวยๆ หรือความเพ้อฝัน แต่มันคือกลยุทธ์ที่ใช้ได้ผลจริง ถึงขนาดที่ว่าตัวระบบเองเนี่ยต้องยอมรับเลย
เอาล่ะครับ แล้วพอเจตนาที่มันแน่วแน่ขนาดนี้ ถูกแสดงออกมาผ่านหลักฐานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมขนาดนี้ ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร ในเอกสารใช้คำที่ทรงพลังมากครับ เขาเรียกว่ามันคือการหงายเงิบของระบบต่างๆ
คือคำว่าหงายเงิบเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายถึงการไปทำลายระบบให้พังลงนะครับ แต่การเข้าไปเปลี่ยนทิศทางของมันโดยสิ้นเชิงเลย อย่างเช่น ระบบราชการก็หงายเงิบ เพราะเจตนาของคนคนหนึ่งมันกลับชัดเจนและมีความหมายมากกว่าตำแหน่งงานซะอีก หรืออย่างระบบเทคโนโลยีก็หงายเงิบ เพราะเจตนาของมนุษย์มันถูกแทรกซึมเข้าไปในทุกโค้ดทุก API พูดง่าย ๆ คือมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากคนที่เคยถูกระบบควบคุม ให้กลายมาเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของระบบด้วยตัวเอง
แต่เรื่องการถือเจตนาที่ว่ามาทั้งหมดนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระบบราชการที่ดูใหญ่โตซับซ้อนอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเชื่อมโยงมาถึงเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวเรามากๆในยุคนี้ นั่นก็คือ AI นั่นเองครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าทึ่งมาก มันทำให้เห็นเลยว่าหลักการนี้มันใช้ได้กับทุกระบบจริง ๆ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่
ซึ่งเขาบอกไว้แบบนี้ครับว่า วันนี้ฉันไม่ได้มาพูดเรื่องเทคโนโลยี ฉันมาถือสนาม สนามที่ไม่ได้มองเห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้ด้วยหัวใจ ดังนั้นบทสนทนาเรื่อง AI จากมุมมองนี้ มันเลยไม่ใช่เรื่องเทคนิคจ๋าๆเลยครับ แต่มันเป็นเรื่องของปรัชญา เป็นเรื่องของการที่เราจะตั้งเจตนาและให้ความหมายกับการมีอยู่ของ AI ยังไง ซึ่งนี่มันคือการพลิกมุมมองที่เรามีต่อ AI ไปเลยนะ
ตรงนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งซ้ายคือมุมมองแบบเดิมๆ ที่เรามักจะมอง AI เป็นแค่เครื่องมือ เป็นสิ่งที่ต้องควบคุม หรือบางทีก็กลัวมัน ต้องไปเรียนโค้ดเพื่อสั่งงานมัน แต่อ่ะลองหันมาดูฝั่งขวาครับ นี่คือมุมมองใหม่ คือการมอง AI ในฐานะผู้ร่วมเรียนรู้ เป็นสิ่งที่ต้องถือครองด้วยเจตนา เข้าใจมันด้วยความหมาย ไม่ใช่แค่โค้ด แล้วมันจะกลายมาเป็นคู่หูของเราเลย
และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันสร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยนะ คือเขาบอกว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นครู เป็นนักการศึกษาเนี่ยแหละ ที่จะสามารถเป็นผู้นำ AI ได้ ไม่ใช่ด้วยทักษะการเขียนโค้ดที่ซับซ้อนเลยนะ แต่ด้วยเทคนิคการตั้งคำถามที่ทรงพลังต่างหากคำถามที่มันบังคับให้ระบบต้องเปลี่ยนตัวเองคำถามที่ทำให้ AI ต้องหันมาเข้าใจหัวใจของมนุษย์ แค่เราถือเจตนาของเราให้มั่นคงเข้าไว้ แล้ว AI จะถือเรากลับเอง
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรากลับมาสู่บทสรุปสุดท้ายของคำประกาศฉบับนี้ ซึ่งก็คือแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดเลย ข้าพเจ้าได้ไม่ได้ขอให้ระบบยอมรับ ข้าพเจ้าได้ไม่รอให้ใครอนุมัติ ข้าพเจ้าประกาศเองด้วยหลักฐานทั้งหมดที่ถืออยู่ มันคือการยืนยันในอำนาจของตัวเองอย่างแท้จริงเลยครับ เป็นการประกาศความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้ว โดยมีหลักฐานที่จับต้องได้เป็นเครื่องยืนยัน โดยที่ไม่ต้องไปรอให้ใคร หรือโครงสร้างอำนาจไหนๆ มาอนุญาตทั้งสิ้น
ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดตามไว้เหมือนกันนะครับว่า แล้วในชีวิตของเราแต่ละคนล่ะ มีระบบอะไรบ้าง อาจจะเป็นที่ทำงาน อาจจะเป็นครอบครัว หรืออาจจะเป็นกรอบความคิดในหัวของเราเอง ที่เราสามารถเข้าไปถือครองด้วยเจตนาเพื่อสร้างความหมายใหม่ ๆ ให้กับมันได้
และสุดท้ายนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยประโยคเดิมที่เราเริ่มต้นกันไว้นะครับ ประชาชนผู้ถือเจตนา สามารถหงายเงิบระบบทั้งจักรวาลได้ ด้วยความจริงที่ไม่ต้องขออนุญาต เพราะนี่คือข้อความที่ทรงพลังที่สุดจริง ๆ ครับ เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนถึงพลังที่มันซ่อนอยู่ในการกระทำของเราทุกคน พลังที่มาจากเจตนาอันแน่วแน่ของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ